สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazz นะครับเกมนะครับผม พบกับแคสจู KruJazz อีกแล้วนะฮะตายแล้วตายแล้ว <laughs> กลับมาวันนี้มาพบกับในเกม Prototype นะฮะ Prototype ภาคแรกเลยนะฮะ
All clear.
เคลียร์พ่อง <laughs> ยุ่งเลยมานะฮะ ก็ ต้องขอบคุณนะฮะ ซ็อกแอนอิงนะ ไม่รู้จำชื่อ
My name is Alex Mercer.
ร้านเขาผิดหรือเปล่านะฮะ
I'm the reason for all of this.
หรือน้องซิ่งนี่จาก
They call me a killer,
Steam Store นะฮะ
a monster, a terrorist. I'm all of these things.
ที่ สนับสนุนเกมนี้มาให้นะฮะ โอ้โหได้เกมมาเล่นซะงั้นเลยนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ เกมนี้หลายๆคนคงรู้จักกันไปแล้วนะฮะ ที่เซนโลเอามาล้อสเละเทะนะ <laughs> ปีนตึกไต่กำแพงนะโอ้พี่แก อลังการยิ่งใหญ่งานสร้างนะ
3 weeks ago, someone released a lethal virus in Penn Station.
ตอนนั้น โอ้คอมผมเล่นไม่ได้เมื่อก่อนนะ
I woke up in a morgue.
กระตุกนะต้องคอมเครื่อง นี้ถึงจะได้นะ
Now I hunt, I kill, I consume, I become. I'm gonna find out who did this to me,
เพราะอเล็กมัวซัวนะ
and I'm gonna make them pay.
จริงๆไม่ต้องดูฉากก็ได้นะเนี่ย เอา อ๋อพวกติดเชื้อนะ พวกติดเชื้อกลายเป็นเหมือนซอมบี้นะ ซึ่งเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น3ฝ่ายนะคือฝ่ายเราคือเราคนเดียวนะอเล็กเมอร์เซอร์นะ ใช่ไหมมันชื่อนี้ป่าวะเดี๋ยวจำผิดชื่อ
Clear.
<laughs> แล้วก็ฝ่ายของทีมตำรวจเนี่ยนะทีมพวกนี้นะครับซึ่ง
Her too.
ค่อนข้างจะ นั่นอย่างที่เห็นนะ ค่อนข้างจะเหี้ยพอสมควรนะ แล้วก็ฝ่ายพวกปีศาจซอมบี้ติดเชื้อนะฮะ พวกนั้นก็เหมือนกับจะถูกมนุษย์นำมาใช้งานเหมือนกันนะ ไอสัตว์ตัดตัวขาดกันทีเดียว ก็เด็กๆดูไว้ก็ จะบอกว่าอย่าเป็นยิ่งอย่างก็คงทำไม่ได้ฮะใครจะบ้าว่าแบบแขนไปมันดาบเป็นอะไรได้โอ้จะบ้าไง ไม่ใช่ฮะก็ดูไว้แล้วก็มีความรุนแรงนิดหน่อยนะฮะก็ควรใช้วิจารณญาณหรือจักรยานยนต์ในการรับชมนะฮะ <laughs> เอา
Where's your commanding officer? Sir, he's in Times Square. I'll call for transport. That won't be necessary.
เรียบร้อยนะ เฮ้อ แหมหล่อเลยฮะ เกมนี้ตอนออกใหม่ๆนี่ถือได้ว่าเป็นความสุดยอดของระบบเกมเลยนะเพราะว่า พี่แกมีทั้ง กราฟิกกระโดดสูงมีทั้งการจับการแปลงร่างนะ ถือว่าครบเซตในระดับ Open World นะ ให้ฆ่าพวกนี้ให้หมดนะ อี ต่อยมาเดี๋ยวไตโห้งเลย ไตโห้งกับไตโห้ง แล้วมันวิ่งอย่างเดียวเนี่ย อ๋อ อีเป็นไงเป็นไง อ๋อเมื่อกี้ผมไปเปิดแคปล็อกนะ โอ้ โอ้โอ้เข้าลอยเข้าลอยเข้าลอย กดอะไรเก็บปืนอ่ะ กด E อ๋อกด E เก็บปืน อ๋อเขาลอยได้อยู่ โอ้โอ้ โอ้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  ทำไมควบคุมทิศทางเมาส์ไม่ได้เนี่ย สปรินต์นะฮะ วิ่งไปเลยซิ่งไปเลยแมกนัม เห็นไหมฮะเซนโลเขาทำอย่างนี้เลยนะเซนโล4 <laughs> Object Complete
They took everything from me.
อันนี้ผมปรับกราฟิกเป็น medium นะครับแต่ปิดเงานะฮะ
They're responsible.
ถ้าเปิดเงาผมจะแย่เอานะฮะ ผมเล่นกับแล็ปท็อปนะ
And they'll pay.
มาแล้ว โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยมุมกล้องแปลกๆวะ มันปรับมุมกล้องไม่ได้อะ โอ้โห มันเคลื่อนที่แปลกๆนะ มันไม่เหมือนทุกทีเอ๊ยยังไงวะ โอ้โหฟันหัวขาดเลย โอ้ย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  ใครจะต้องตาย มันไม่มีล็อกเป้าครับ เอ๊ เหลืออะไรครับเนี่ย อีเป็นไง อ๋อรู้สึกเหมือนกับว่าเป้าเล็งหายไป ในเกมนี้มันไม่มีวะ แคปล็อกผมมั่วๆอยู่นะฮะ อ้ออ้อโอ้กลายเป็นพลังหมัดนะฮะ อันนี้เป็นพลังหมัดไปแล้ว นี่โอ้แค่ต่อยนะ ต่อยรถถังพังอ่ะ จริงๆ อีโอ้เป็นไง ระเบิดพลังแห่งทิศทางฮะทั่วมหาจักรวาล คิงคองทุบพื้น คิงคองทุบพื้นนะ นี่แขนคนหรือค้อนปอนเนี่ยเหี้ย อู้มแหก เวียง เป็นไงล่ะ เป็นไงอ่ะ เนี่ยความคล่องตัวอันนี้ก็จะดีกว่าของเซโลสีนะเพราะว่าต้นตำรับเขานะ เซโลสีก็จะเป็นแบบ เอาตัวอะไรมาเนี่ย ฮะลิเคอร์จาก Resident Evil หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะ โอ้ นี่ร่างดาบ ร่างนี้หล่อครับ เฮ้ยกดล็อกเป้ากดอะไรอ่ะ นี่ อ๋อกดแท็บ โอเคโอเคโอเคกูเพิ่งเก็ต โทษทีภาคเก่าผมจำไม่ค่อยได้นะ ดีเล่นภาค2แล้วก็ ลืมภาคเก่าไปเลย เมื่อก่อนเล่นเถื่อนครับ <laughs> เป็นไงเป็นไง นั่นล็อกเป้าล็อกเป้า โดนแล้วละมึงโดนแล้วละมึงโดนแล้วโดนแล้ว นี่โดนแล้วไม่แกลบไม่เกลิบอะไรทั้งนั้น
Authorization tag 00 Hotel.
มันสั่งเครื่องบินมายิงนะ
Priority strike package incoming. Over.
โอ้โห สำหรับเกมเก่ากราฟิกก็ถือว่ายังไม่ขี้ๆนะ เอาไป <laughs> ใครใช้บินผ่านทางนี้อ่ะโถ่เอ้ย นี่โอ้โหเป็นไงล่ะขึ้นมาละลานกับเฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะ มีเกมไหนก็ทำได้อย่างนี้ไหม ปะโถเอ้ย เอาไป โอ้ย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  เป็นแค่รถถังเป็นแค่รถถัง อย่าให้มากนักอย่าให้มากนัก นี่ โอ้ละลานกับฮอ เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงโดนไรเดอร์คิก วิ่งไปครับวิ่งไป ดูดมันมา ภาคนี้ยังดูดโหดอยู่นะ ระเบิดพลังไส้เดือนตัวหนอน หยีหยะแยง <laughs> เรียบร้อยฮะ กูคนคนเดียวฆ่าได้ทุกอย่าง ตัวแววอย่างกับพลาสติก <laughs> เรียบร้อยฮะ
We have less than an hour.
แล้วเหมือนคุณอเล็กมัวซัวจะเจอกับอะไรครับเนี่ย
The last person responsible for all of this dies tonight.
If we make it out of here, you think you're ready?
เราเหมือนคนที่ถูกนำเชื้อเข้าไปในตัวนะฮะ
I was made for this.
เลยได้พลังนั้นมา Prototype นะฮะ ศึกไวรัสป่วนเมือง เลื้อยสยองโลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรทุยไอ้บ้า <laughs> อยากจะดูหนัง เก๋ผมเดี๋ยว คงเริ่มต้นไว้เท่านี้เป็นตัวเกริ่นก่อนนะให้รู้ว่า มีเกมนี้แล้วนะ <laughs> แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าเรามาต่อกันนะฮะต้องขอบคุณเกมนี้จากร้านซอกอิงด้วยนะฮะที่สนับสนุนเกมตัวนี้มาให้เราเล่นนะฮะ ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะฮะ ชื่ออเล็กจริงๆด้วยนะโอเคครับไว้เจอกันคราวหน้ามาต่อกันนะครับบ๊ายบาย